สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช n n e l 3D Gaming นะครับหรือ 3D Gaming ก็แล้วแต่จะออกเสียงเป็นไทยหรือจะออกเสียงเป็นต่างชาติก็ได้นะครับเอาละกลับมาที่เกมคาบาน,นอีกครั้งนะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านไปลุยหรือไปผ่านด่านดันเจี้ยนที่ชื่อว่าลุยนาสเตชันนะครับหรือจะลูนาสเตชันก็ได้ผมก็แล้วแต่นะครับจะถนัดออกเสียงกันเลย ซึ่งตรงนี้เราอย่าดราม่ากกันเรื่องออกเสียงภาษาอังกฤษเลยนะครับขนาดชื่อน,นักบอลยังออกเสียงไม่เหมือนกันเลยเนอะเอาละครับแผนที่นี้นะครับข้อกําหนดก็คือท่านต้องมีเลเวลเนี่ยอย่างต่ํา70ขึ้นไปนะครับแล้วก็ตําแหน่งที่ท่านจะไปเนี่ยอยู่ที่พอร์ตลุยนานะครับตำแหน่งที่ x21 y243 นะครับเราลองกด m ดูนะ ถ้าสาหรับท่านมือใหม่นะครับขอแนะนําว่าผมเนี่ยก็ทําคลิปไว้เป็นเฉลยเพื่อให้ท่านมือใหม่ที่เพิ่งมาเล่นนะครับแต่ถ้าท่านเป็นโปรโปรแล้วเนี่ยเขาผ่านเลเวลนี้ไปนานแล้วนะครับโอเคนะครับท่านต้องมาที่พอร์ตลักก่อนเริ่มต้นที่พอร์ตลักนะครับแล้วท่านก็เดินจะออกจากบ้านเนี่ยลงมาทางซ้ายนี่เห็นไหมครับที่ตอนนี้เมาส์ผมไปแตะอยู่ตรงนี้นะเมาส์ตรงนี้เป็นวาร์ปมันก็จะบอกวา่าวาร์ปไปที่ไหนได้บ้างตรงนี้นะครับก็ซึ่งถ้าเราเข้าไปในนั้นอนะ่ะมันก็จะมีประตู ให้เรามาที่เมืองพอร์ตลุยนาตัวนี้นะครับโอเคนะซึ่งพอมาถึงก็คือแผนที่นี้ที่ตอนเนี้ยผมยืนร่ออยู่นี่เลยนะครับนี่เรากำลังจะมองไปไกลๆนู่นนะครับเราจะไปทางนู้นเอาละครับเราเตรียมตัวจะลุยกันและนะครับโอเคกดขึ้นบอร์ดกันเลยครับใครมีมอเตอร์ไซค์ก็ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับอย่าลืมนะต้องมีตั๋วก่อนนะครับโอเคครับผมกดไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะกด M ไว้ให้ดูด้วยนะครับเผื่อจะได้ดูว่ามันเดินทางไปยังไงนะครับโอเคไปเลยโอเคนะครับเห็นไหมครับเห็นไฟนะครับในแผนที่นะครับตาตรงนั้นนะครับก็บอกว่าเราทิศทางเนี่ยเรากําลังจะไปทางไหนนะครับแผนที่นี้ก็ไม่ยากมากครับเหมือนเดิมนะครับใครมาช่วงเลเวลที่70ขึ้นไปเนี่ยแปแต่จริงๆด่านนี้ต้องเรียกว่า โดนลุมตีก็เลือดตกเร็วเหมือนกันนะครับถ้ามาช่วง70ตามเงื่อนไขเขาเนี่ยนะครับต่อให้75 77ผมว่าก็ยังเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับก็ถ้าเป็น80 85ไปแล้วเนี่ยก็จะสบายหน่อยโอเคนะครับเรามาถึงตรงนี้ละนี่นะครับทางเข้าเราลงจากหมอเลยครับเราก็เข้าไปนะครับโอเคเรามีตั๋วเราก็เข้าได้นะหรือใครจะใช้เพจชชตัวนี้ก็ได้นะครับเข้าไปเลยครับ ด่านนี้ดูซิใช้เวลาเท่าไหร่ครึ่งชั่วโมงนะครับก็คิดว่าสำหรับเราแล้วเนี่ยเราคงจะใช้ไม่ถึงนะครับเพราะว่า,อาพอดีตัวผมเลเวลเยอะแล้วผมว่าเราใช้ตัวเลเวลเยอะหน่อยเพื่อมาผ่านให้ดูนะครับแต่ถ้าใช้ตัวเลเวลที่น้อยๆมาผ่านเนี่ยเดี๋ยวมันจะลนลานนะครับแล้วก็ผ่านไม่ได้นะครับเอาละผมก็เลยจะมาทำเป็นแนวทางไปนะครับวิธีเล่นนะครับเริ่มมาแดชตรงเข้ามาเลยนะครับอย่าลืมบัฟให้ตัวเองก่อนนะนะครับ แล้วก็ลุ้นเอานะครับว่าจะได้ของอะไรนะครับจากนั้นก็เจอบอสเลยครับเห็นไกลๆนะครับเราจะตรงเข้าไปเขาจะอยู่ไกลๆนู่นนะครับตรงเข้าไปตรงเข้าไปตรงเข้าไปเรื่อยๆนะครับเตรียมตัวเจอแล้วครับนะครับเห็นนะครับข้างในนู้นนะครับจะอยู่ข้างในนู้นเอาละเราแดชยาวเลยนะครับสําหรับท่านที่เลเวลน้อยๆเนี่ยนะครับเพราะว่าพอเจ้าลูกสมุนมันมาเนี่ยมันก็จะตีเราค่อนข้างหนักนะครับ แล้วก็คอมโบโยาวไปเลยครับอย่างตรงนี้บางคนถ้าอาจจะแบบว่าโดนโดนยิงมากอย่างเงี้ยนะครับเราอาจจะแดดกลับไปอีกทางหนึ่งนะครับอย่างนี้นะผมจะทำให้ดูนะเพื่อให้มอนเนี่ยมันมาใกล้แล้วพอตอนที่เราคอมโบนะครับตรงนี้นะครับหรือถ้าใส่แหวนดูดเลือดมาเนี่ยมันจะดูดทีทั้งกองมันก็จะได้เยอะนะครับมันก็จะโดนพวกลูกน้องมันไปด้วยนะครับ ตีไปครับตีไปตีไปนะครับอ่ะพอบอตายปุ๊บมันจะมีกล่องตกลงมานะครับเราก็ตีกล่องซะได้อะไรไม่รู้เราก็ไปก่อนแหละอย่าเพิ่งเปิดดูเลยไปยาวๆไปนะครับจากนั้นพอมาทางนี้นะครับก็คือมาทางขวาหน่อยหนึ่งเนี่ยตรงมาเรื่อยๆนะครับตรงมาเรื่อยๆถ้าผมจําไม่ผิดนะครับหน้าจะมีกล่องอยู่นะครับกล่องหนึ่งเก็บมันซะนะครับ ได้อะไรมารู้แหละไปละนะครับด่านนี้ดันเจี้ยนนี้เนี่ยต้องเล่นแบบแรด,ดเร็วๆนะครับถ้าเลเวลช่วงประมาณต้นๆน,นะครับเช่นประมาณสัก80-85ช่วงเนี้มันจะค่อนข้างเล่นยากเพราะมันมีพวกมันเยอะแล้วมันก็ตีเราแรงนะครับอย่างตรงเนี้ยนะครับให้รีบเข้าตรงเนี้ยควรจะรีบเข้าไปนะครับเพราะอย่าให้อย่าไปยืนติดทางซ้ายมากทางนี้นะครับทางซ้ายเนี่ยอย่าไปติดเพราะว่าบางทีเนี่ยมอนมันมองเห็นเรานะครับมันก็จะ มาฝั่งนี้มาตีเราพยายามยืนอยู่ทางขวานี่ไว้นะครับเพื่อให้มอนมันไม่เห็นเราแล้วมันก็จะได้ไม่เดินมาอีกโอเคครับจากนั้นก็ตีไปครับ Yet, ยาาไปนี่ของผมร้อยเศษเศษนะครับก็ของก็ไม่ได้มีของดีอะไรมากนะครับเล่นมาก,ก็ตามเกมมานะครับแล้วก็ใช้การคอมโบไม่ไม่ขี่ชุดนะครับแต่ถ้าเป็น ตอนนี้เลเวล80อะไรเงี้ยผมเดาว,ว่าหน้าก็อาจจะต้องใช้สัก5-6ชุดได้นะถ้าผมจะไม่ผิดนะแต่ก็คงไม่เกินนี้หรอกคำว่า5-6ชุดก็คือเซ 1, ตหนึ่งเราตีซะว่าเราทำคอมโบได้สักสักเท่าไหร่ดี25อะไรอะไรเงี้ยนะประมาณนั้นนะครับพอเสร็จแล้วเราก็ไปครับไม่ต้องสนใจลูกน้องเกมนี้ตามสไตล์ไม่ค่อยได้ให้ของอะไรมากเท่าไหร่หรอกครับได้ของแล้วไปไป แต่บางครั้งมันก็ฟุกๆนะครับตกหินมีเดียมหรือโลก็แล้วแต่แต่ก็น้อยครับไม่ค่อยตกหรอกครับพวกลูกน้องอ่ะผ่านได้ก็ผ่านผ่านไปนะครับแล้วก็แดดตามทางนี่มานะาอมกีหรือบอกนะครับก็กลับหลังนะครับแล้วก็หักขวาแล้วก็ตามทางตรงมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้เนี่ยตรงนี้นะครับพอท่านตรงมาเรื่อยๆนะแดดหนีมาจนเธอซากรถไฟเนี่ยให้มาทางขวาเห็นนะมีนะครับได้มาแล้วมีของตกอีกกล่องหนึ่งนะครับ เห็นบอสข้างในไหมครับตรงนี้เรารีบเข้าไปเลยครับจริงๆแล้วอันนี้คือช้านะเพราะผมมาทําให้ดูแต่จริงเราควรรีบเข้ามานะครับผมว่าพวกลูกน้องมันเนี่ยมันจะเข้ามาด้วยเห็นไหมมาเต็มเลยนะครับอันนี้คือเราก็ทําเพื่อให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับถ้าท่านมาช้าหรือไม่หรือไม่อย่างนั้นนะครับเราก็ต้องลากมันทิ้งก่อนเข้ามาแต่ก็ยากนะครับไม่ใช่ว่าง่ายเพราะว่าเจ้าพวกลิงคิงคองดํา มันตีเราแรงนะครับตอนจะลมันหนีแล้วมันก็มันก็ไม่ค่อยจะหลบหรือพูดง่ายดีคือมันเดินตามเราระยะเราก็หนอะพอหลุดหน่อยเดียวปุ๊บมันก็ไม่ตามนะครับลากยากอยู่เหมือนกันครับตนในดันเจียนอันนี้นะครับนี้ผมก็ต้องคอมโบเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเยอะหรอกครับทำคอมโบได้20กว่าครั้งก็ก,ก็โอเคนะครับถ้าเกิน30นี่ก็ลุ้นดีครับก็สนุกดีนะการทำคอมโบของมันครับโอเคอะไรเอยกล่องเราอยู่ไหนวะอ่าตีเลยครับได้กล่องมาแล้วอันนี้ถ้าเราทนได้นะครับเราก็บัฟไปแต่ถ้าทนไม่ได้นะครับก็ให้เราเนี่ยหนีไปก่อนนะครับหนีไปที่อื่นเห็นไหมโหเยอะมากเลยนะครับนีไป เข้าไปข้างในเลยครับพวกนี้ไม่ต้องไปตีมันหรอกนะครับผ่านยาวๆเลยครับก็จะมีของให้อีกอันนึงนะครับตรงนี้ไดอะไรวาก็ยังไม่ต้องรีบเปิดดูหรอกนะครับของก็เล่นให้จบก่อนแล้วค่อยมาดูนะครับตรงนี้เนี่ยไม่ยากบางครั้งเนี่ยในในเนี้ยมันเป็นแค่ทางผ่านนะครับวัวมันน้อยเรายังอาจจะแบบเติมเลือดในนี้ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือบัฟในนี้ก็ได้นะครับเอาให้พร้อมนะครับนะครับเอาให้พร้อมนะครับอ่าเราขึ้นไปบนนั้นแล้วครับก็จะเป็นห้องวัวแล้วอ่าโอเคนะเห็นไหมครับนั่นบอสเขาอยู่ตรงนี้นะครับอ้าวนั่นเมื่อกี้ผมช้าเขาก็เลยเดินลงไปตรงนี้นะครับต้องตีตัวนี้ให้ตายก่อนตัวขาวๆนี่นะครับแต่บางคนมาเก็บเลเวลเนี่ยเขาก็จะตีพวกนี้เสาพวกนี้เห็นไหมครับเนี่ยครับพอตีแล้วมันจะมีวัวออกมาเนี่ย บางคนเข้ามาเก็บเลเวลนะเขาก็จะมาตีตรงนี้พวกนี้กันนะครับเนี่ยนะครับแต่งวดนี้เนี่ยเราจะมาตีบอสนะครับเราก็คอมโบไปเลยครับจริงๆเมื่อกี้ผมก็แนะนำผิดไปหน่อยผมควรจะตีบอสไปก่อนนะครับผมไม่น่ามาทำตีเสาให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวทุกท่านที่ชมคลิปอยู่นี้เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าต้องไปตีพวก ต้องไปตีพวกเสาตามผมนะครับจริงไม่ใช่นะครับให้เราตีบอสก่อนนะครับตีบอสยาวๆเลยนเ,ลเ,ลเนี่ยครับเลเวล85เนี่ยแหละน่าจะเป็นบอสก็คอมโบ,ไป,บ,มโบไปเลยครับคอมโบรัวรัวไปเลยแต่ถ้าหากว่าเป็นเก็บเลเวลเนี่ยเข้ามาในนี้ก็ดีนะครับถ้าทนได้นะครับมาเป็นปาร์ตี้เก็บเลเวลในนี้มันจะตรงห้องวัวเนี่ยตีไปเรื่อยๆครับยี่สิบสองมาถึงเวลาของผมตอนนี้ไหมครับ เวลามันยีิบสองนาทีใช่ไหมครับตีให้มันเหลือสักสินาทีค่อยไปก็ได้ครับไม่ต้องรีบครับถ้าจะเก็บเลเวลนะถ้าจะเก็บเลเวลนะครับแต่เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอยาวไปนะครับหมายถึงว่าไม่ได้เก็บเลเวลให้ดูผมก็จะข้ามไปเลยจะฆ่าบอสเพื่อให้ผ่านเคเวสนะครับเอาละอ่ะทีนี้เห็นเห็นบอสทางขวาไหมเนี่ยทางนี้นะครับที่มันหน้าตาไม่เหมือนเพื่อนเนี่ยคงสังเกตเห็นแล้วเราจะฆ่ามันแทนนะครับ ไปฆ่ามันนะครับเมื่อกี้พอเจ้าตัวขาวที่อยู่ตรงกลางนะครับพอเขาตายเขาจะกลายเป็นตัวนี้แทนนะครับตัวที่แบบท่าทางเหมือนเต่าหุ่นยนต์เนี่ยนะถ้ามองจากมุมบนนะครับมนยิงเข้าไปยิงเข้าไปเรื่อยๆนะครับเรื่องสกิลนี่ก็แล้วแต่นะครับที่ท่านเรียนมานะครับก็ค่อยซื้อมานะครับ ผมนิยมแล้วว่าพวกสกิลแรกๆผมไม่ได้ซื้อเลยนะครับผมซื้อแค่2อสอันนะครับแล้วก็ไม่ซื้อแล้วก็เล่นแบบนั้นยาวๆมาเลยผมเหลือค่าอัพสกิลพอยต์เนี่ยเยอะพอสมควรครับยาวไปเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะครับคอมโบแม่เสียดายหลุดเอาใหม่ตรงนี้ก็วัวเนี่ยมันตีไม่ค่อยโหดนะมันเยอะจริงแต่มันตีไม่ค่อยโหดเลือดไม่ค่อยตก เท่าไหร่นะครับตอนที่มาเล่นเนี่ยแตกนะครับแต่อเจ้าตัวถือสายเนี่ยสิน่าลำคาญกว่านะครับเนี่ยๆตัวนี้นะน่าลำคาญว่อเยอะครับเอาละครับไปดีกว่าพอดีเราจะมาเล่นเควสนะครับให้จบเควสเนะท่านจะได้ไม่เสียเวลาในการดูคลิป YouTube อันนี้นะครับเราจะไม่เก็บเลเวลนะครับไปแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไปเรื่อยๆต่อ,อไปอ่าก่อนจะไปตีเสาอันนี้นะครับให้เลี้ยวขวาก่อนกลับมามีกล่องอีกกล่องนึงนะครับโอเคจากนั้นก็จะมีลูกน้องติดมาด้วย3ตัวนี้ติดมาประจําถ้าเราแดดแดดมาหลุดเข้าไม่ได้นะครับบัฟเตรียมตัวยาวๆเลยครับอันนี้จะมีบอสเกิด3รอบนะครับบอสเกิด3รอบนะโอเค เอาละครับเราจะเตรียมตัวยิงกันแล้วครับไปคอมโบเลยครับตีที่เสานะครับตีที่เสานะเนี่ยออกมาแล้วเห็นไหมครับแล้วก็ยิงเลยครับคอมโบไปเลยอันนี้เขาจะมีสามล่างนะครับแล้วก็ล่างแรกเนี่ยยังไม่มีลูกน้องมาคุมนะครับเดี๋ยวก็แล้วก็จะมีล่างที่สอง ก็จะมีลูกน้องมาคุมแล้วก็ล่างสุดท้ายก็จะมีลูกน้องมาเต็มห้องเลยครับก็จะเป็นนกนะครับนกก็ถ้าเลเวลไม่เยอะก็ลําบากครับเพราะว่าเขาจะยิงแรงถ้ามีมาเป็นปาร์ตี้ก็ก็ดีนะครับก็มาช่วยกันข้ามก็จะเร็วขึ้นโอเคครับคอมโบไปเดี๋ยวว่าตายครับใจเย็นๆค่อยๆเล่นนะครับแล้วก็เหมือนเดิมถ้าใครคิดว่าเลือกตัวเองตกก็เมาส์รอเลยครับ เมาส์รอตรงปุ่มเติมเลือดได้เลยนะครับคอยคลิกๆไว้หรือใครไม่ใช้เมาส์ก็เอามือไปรอเลขนิ้วที่ท่านวางคอมโบไว้เลยครับนี่ไงหมายลวลางที่สอะครับก็จะมีลูกน้องมันตัวเล็กๆมายืนอยู่ข้างๆมาช่วยมันนะครับสำหรับผมแล้วนะครับด่านนี้หรือตรงบอสเนี่ยไม่ต้องเดินไปลากไปหนีนะครับยิ่งเดินยิ่งยิ่งวุ่นวายยิ่งตายเร็วนะครับ ยืนนิ่งๆข้างในเนี่ยครับตรงเข้ามาสุดแล้วก็ยืนตรงเนี้ยนะครับเพราะเดี๋ยวพอบอสตัวนี้ตายนะครับแล้วเป็นอีกร่างหนึ่งร่างนกเนี่ยไอยพวกผดของเท่าครับลูกน้องนกนะครับมันจะเต็มห้องเลยถ้าเราไปยืนตรงกลางเราจะถูกมันมาตีเราได้นะครับมันจะวิ่งมาลุมเรานะครับให้เราเนี่ยอยู่มุมใดมุมหนึ่งของห้องไปนะครับกินไปครับคอมโบไป เดี๋ยวก็จบแล้วครับเพราะร่างที่2ตายาเดี๋ยวร่างที่3เกิดก็ค่าจบที่ผมบอรครับถ้าจะเก็บเลเวลนะนะครับเนี่ยมาละยืนชิดริมนี้ไว้ก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าว่างก็รีบฮิวไว้เดี๋ยวบอสมันจะเกิดแล้วนะครับเล็งนะครับคอมโบเลยครับเห็นแสงนะครับจริงๆเนี่ยคือผมไม่ได้เข้าไปตรงกลางนะคืออยากทําให้รู้ว่าควรยืนตรงไหนนะครับมันเล็งมองแบบไม่ค่อยถนัดเห็นนะแต่ถ้ามองไปี่นจะมีนก นะครับอยู่เต็มห้องเลยนะครับบินมาแล้วพูดไม่ขาดคาเลยบินมาแล้วพวกนี้ก็ยิงแรงกันนะครับเนี่ยยิงแรงเหมือนกันนะครับไม่ต้องไปแบบฆ่านกก็ได้นะครับตั้งแต่ผมเล่นมายาช่วงตอน8085 80, อย่างเงี้ยไม่ต้องไปสนใจคอมโบนกพวกนี้นะครับผมก็ยืนยิงบอสรัวๆเลยนะครับแล้วก็มีสร้อยดูดเลือดมาอะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็อยู่ได้ครับยิงไว้ปืดป๊ดปืด๊ดสองสามชุดนิ่งๆแล้วก็เติมเลือดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเรายิ่งหนีนะเรายิ่งไปทางซ้ายไปทางขวานะครับนกมันจะตามมามากขึ้นนะครับเออหรือผมไปทําให้ดูดีกว่าเนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยยังไงก็ก็ผมก็ฆ่ามาัได้แล้วลนะ่ะอย่างเงี้ยถ้าเราโมาจะหนีนะครับเราหนีเราหนีเร้หลบหลบไปหลบมานกมันจะมาครับนกตรงด้านอื่นเนี่ยมันก็จะมาอีกนะครับ มันก็จะมาหาเรานะครับนะครับเนี่ยมันก็จะมีนกอะไรพวกนี้มาเต็มไปหมดเลยนะครับจะให้ดีเนี่ยอยู่ตรงเมื่อกี้ไว้นะครับไม่ต้องออกมานะไม่ต้องออกมายืนฆ่ามันไปเลยตรงนั้นนะครับโอเคไหมผมทําให้ดูนะครับตัวนี้ผมเรียนสกิลมามันมีค่าหลบมาแล้วมันก็เลยยืนได้นะครับไม่โดนตี ไปตีนี่ดีกว่าเราไม่ได้มาเก็บเลเวลนี่ครับก็ผ่านด่านแล้วครับไม่ยากเป็นไงครับปั๊บพอเราผ่านดานเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าจบเรียบร้อยแล้วออกได้ถ้าเมื่อกี้ได้สังเกตนะครับเวลายังเหลืออีกเยอะมากนะครับประมาณจำได้ละสิบกวนาทีหรือเท่าไหร่นะครับแต่ยังเยอะนะครับท่านก็สามารถเก็บเลเวลในนี้ได้ถ้าเลเวลเยอะๆแล้วนะครับนะครับแล้วก็วาร์ปกลับเลยก็ได้นะครับก็ ผมก็ด่านลุยนาสเตชันเนี่ยนะครับหรือนูราสเตชันเลเวล7 0อันเนี้ยก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบนะครับก็รบกวนนะครับเพื่อนๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์ช anel ผมให้หน่อยนะครับและผมก็จะมาทำอีกเรื่อยๆนะครับแล้วก็นอกจากเราจะทำเกี่ยวกับเกมนี้แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะทำเรื่องอื่นๆอีกตามมานะครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ